เปิดเกมมาปุ๊บก็เจอกับโปรโมชั่นมันทำให้ใจผมสั่น ตัณหาเริ่มเกิดจะเปิดดีไหมแต่ในเมื่อใจมันเตลิดก็เลยต้องเปิดตามเสียงหัวใจจะได้ตัวกากหรือว่าได้ตัวเทพรับชมไปตามสเต็ปอย่าเพิ่งหนีหายจัดไป2ชุดรีบรุดให้ไวจะได้ตัวอะไรต้องไปดูกัน สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคนป่าบ้าบอลอีกเช่นเคยนะครับกับเกม FIFA Online 3 ก็วันนี้ถูก ตัณหาเข้าครอบงำนะครับกับโปรโมชั่นแลกเชล EC 16 บวก2ถึงบวก5แถมเงิน5ล้าน จัดกันไปยาวๆรับไอเทมกันก่อนละกัน มาเริ่มกันที่การ์ดขยะนำร่องของเรา จัดไปแสงมารัวๆ <laughs> มาตัวเดียว All E ตัวละพัน โอ้โห ไม่เปิดละ <laughs> ลางมาขนาดนี้ ท็อป100 E ตัวหนึ่งก็ยังดี จอห์นเทอร์รี่ ปี้เมียเพื่อนนะครับ <sighs> เบต้า10ปีเก้ อ่ะมาถึงไคลแม็กของเราแล้ว ท็อป200 EC บวก2ถึงบวก5อิบรา กาเลตเบล โรนัลโด จัดมาสักตัวหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคล ได้ รออีกเรมี่ อีกสักใบหัวร้อนแล้วนะ แอนโตนิโอคันเดรวา โอ้ยเจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกิน หัวร้อนขายมันซะเลย ขายทิ้งไปต่ำสุด ขายไป ขายไปอีก เราไม่นิยมการ ปี้เมียเพื่อน <laughs> ขายไป เข็ดไหมเนี่ย การีน่าทำกับเราอย่างนี้แล้วเข็ดไหมรู้จักเข็ดกันไหม